วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความพร้อมของการปฏิบัติงานในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลระดับ 1กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ณ ฐานปฏิบัติการเมืองมูจ้าประเทศซูดาน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราจะไปติดตามกันครับ
ห้องฉุกเฉิน ชื่อที่บ่งบอกถึงภาวะความเร่งด่วนของการรักษาพยาบาล และความต้องการการดูแลรักษาพยาบาลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลระดับหนึ่งกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู เป็นการบริการที่มากกว่าห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลระดับหนึ่งมีแพทย์ประจำห้องฉุกเฉิน1นาย ผู้ช่วยพยาบาล และนายสิบพยาบาล 6 นาย มีหน้าที่ในการรักษาพยาบาลกำลังพล ซึ่งเจ็บป่วยโดยทั่วไป หรือได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติงานภายในฐานปฏิบัติการมุกจ้า การให้บริการทางการแพทย์ โดยทั่วไปไม่แตกต่างจากห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลต่างๆในประเทศไทย หากเราจะมองข้ามเรื่องการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ แต่เนื่องจากในพื้นที่ปฏิบัติการยังมีโรคติดต่อร้ายแรงระบาดอยู่ เช่น อหิวาตกโรค ไข้เหลือง กาหลังแอ่น เป็นต้น ทำให้ห้องฉุกเฉินต้องมีบทบาทในการแนะนำหลักสุขอนามัยและการรักษาสุขภาพให้กับกำลังพลเพิ่มเติมจากภารกิจประจำวัน เรือเอกหญิงเพ็ญนภาโพทอง แพทย์หญิงจากราชนาวีไทย ผู้บังคับตอนพยาบาล ผู้รับผิดชอบห้องฉุกเฉิน ได้กล่าวถึงการปฏิบัติงานที่ผ่านมาว่า
ห้องฉุกเฉินของเรามีขีดความสามารถที่จะดูแลกำลังพล โดยมีการรักษาที่ดีในสภาวะที่มีทรัพยากรจำกัด ถึงแม้จะมีอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอากาศ สภาพแวดล้อมที่แห้งและมีฝุ่นมาก รวมทั้งมีเชื้อโรคต่างๆ มากมาย แต่เราก็สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอให้ชาวไทยทุกคนมั่นใจได้เลยว่า กำลังพลที่นี่จะได้รับการดูแลรักษาเรื่องสุขภาพได้อย่างดีที่สุด
ความใส่ใจต่อการบริการและการดูแลรักษาสุขภาพกำลังพลของบุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้ เป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลอีกประการหนึ่ง ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพบรรลุซึ่งจุดมุ่งหมายที่กำลังก้าวเดินไปอย่างมั่นคงบนหนทางของความสำเร็จ พันจ่าอากาศเอกอุดมมากเจริญถ่ายภาพ สิบเอกบรรพตกิ่งก้าน รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน
เดี๋ยวเรา